สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tealaby นะคะ วันนี้จะมาเล่น demo ของเกมชื่อว่า DARWAKE นะคะ ตื่นมาจากฝันร้ายนะ New Game นะบ้านอะไรอะมาแล้วนะ อะไรนะแมลอ แมลอนะอ่า เหมือนจะเป็นพ่อแม่ ลูกนอนป่วยหนักไหม แล้วก็มีคุณหมอ ดาเวกเรียกชื่อ อ๋อ ถ้าจะ ไม่กำลังป่วยหนักก็ เพิ่ง เสียชีวิตหรือเปล่า วิเสียงกล้องก็มาในนี้ อันนี้คืออะไรอะ โลกหลังความตาย ลิมโบอะไรอย่างเงี้ยเหรอ นี่มีคนสามคนยืนอยู่บนเตียง อืม แต่ว่าอันนี้อารมณ์เหมือน โลกระหว่างความเป็นความตายหรือไม่ก็เป็นโลกหลังความตายเลยนะ นึกถึง ลิมโบกับอินไซด์นะ ได้หมวกแล้วก็ตื่น โอ้ บรรยากาศ สวยนะ แล้วก็หลอนด้วย ใช่เลยแนวนี้ เอกระโดด อ่า อะไรอะหนืด โดดไม่ได้ด้วย พอโดนหนืดแล้ว เดี๋ยวนะ เอออ่า ไม่พ้นแฮะ แสดงว่าถ้าเราต้องวิ่งหนีศัตรูนี่เจอหนืดนี่คือ แบบ ต้องต้องดูไว้เลยใช่ไหมเนี่ย สะพานนะ มีมีหล่นไหม ไม่มี วิโครงกระดูกอุ๊ไม่นะ <laughs> โอ้ก็ดักอย่างนี้นี่เองอะอืม เมื่อกี้ ถ้าวิ่งไปเลยนี่โดนวิ่งพุ่งชนตายใช่ไหมเนี่ย เอ้ยอุ้ยใครแอบมองอะ อะไรอะ B อ๋อนี่ไงตามลำดับป่ะ แย่ คนที่แอบมองเราเป็นใครอ่ะ บี ผลักของได้นะ ติดแล้วอ่ะ อ๋อ นี่ไง ใช่ไหม แล้วก็ไปดึงอันนี้มา เฮ้ย อย่าชนแล้วนะ ขึ้นไป อ่ะ นี่แน่ อ่า เอา เดี๋ยวนะ เราต้อง มัน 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 <laughs> มันไม่ถึง เดี๋ยว เดี๋ยว เอ๊ะ ขึ้น ต้องผลักอนาล็อกขึ้นเหรอหรือไง เอาผลักอนาล็อกขึ้น อ่า อะไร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  เกือบไปแล้ว เอ๊ะ วิด้านหน้ามีแมงมุมด้วย นี่นะ วินกฮูกเหรอ ทำไมนกฮูกหน้าแปลกๆ มีเด็กผู้หญิงอะที่มีกิฟเป็นรูปผีเสื้อ อ๋อ อาจจะเป็นพี่น้องกันใช่ไหม เลี้ยงนกฮูก อืม อ๋อ แล้วก็เลยเอาหน้ากากมาใส่ให้น้อง อ๋อ อ๋อ น้องนกฮูกใส่หน้ากากอยู่นี่เองอะ น้องเด็กผู้หญิงร้องไห้อะ ทำไมกันนะ เนื้อเรื่องจะหมายความไง อ๋อ แล้วน้องนกฮูกก็ไปกับเราเหรอ เยี่ยมเลยไม่เหงาแล้ว เอ๊ะ แต่มันอันตรายดิ <laughs> เริ่มเป็นห่วงน้องนกฮูกขึ้นมาแล้วสิ โอ้ มันแวววาวนะ มัน มันเหมือนจะบอกให้รู้ว่าจะมีศัตรูแล้วเราต้องวิ่งมาให้มัน เฮ้ย ขึ้นได้ด้วย ก็คือหนีศัตรูมาแล้วขึ้นตรงนี้ใช่ไหม อ๋อ ต้นไม้ เอ๊ะ เฮ้ย เราจะเข้าไปได้ไหมอะ อะ มันไม่มีกะจังหวะบ้างเหรอแบบ เฮ้ย โอเค อืม อะไร เดี๋ยว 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 ใคร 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 ใครวิ่งตามหลังเรามา ขึ้น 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 เอ้ย อื้อหือเหมือนเขาแอบส่องมาแต่ไกลแล้วเมื่อกี้ ต้องทำยังไงอะ ดึงออกมาได้ไหม แต่ดูเหมือนยังไม่ตายนะ B ไม่ได้ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเขาลุกมาแล้วเขาลุกมาแล้ว ไม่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  เออยังไงอะเข้าไม่ได้ โอ้ โอเครู้เรื่อง อย่างนี้นี่เอง ก็ผลักไปเลย แล้ว โล่อนุโมนี้คงไม่ ไม่ใส่แล้วนะอ่า เข้ามา ข้างในปราสาทนะ X หรอ X อ๋อ เป็นน้องนกฮูกด้วย B เหมือนน้องเด็กผู้หญิงนำทางเราอยู่อะ ก็กลับมาได้ โอเค อืม อุ๊ย ห้องบอสปะเนี่ย อะไรอ่ะ อืม ต้องบินดูรอบๆนะ วันนี้ไงมีทางข้างบน เอ๊ะ มีอันตรายไหมอ่ะ ดึงอันนี้ก่อน มันหลับอยู่นะ ย่อง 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 เอ๋ย เดี๋ยวน้องน้องมาหลบก่อน อ่า ฮึบ ฮึบ คือจะ อันนี้ใช่ไหม อ๋อ โอเค เปิดอะไรอ่ะ เปิดหลังคา ผึ้งเหรอ นั่นผึ้งเหรอ แล้วยังไง อ๋อ เข้าไปดูข้างใน มองว่าคง กำลังจะบอกเลยว่าไม่มีลูกน้องอะไรอย่างงี้นะ อันตราย อ๋อ เขาให้เอาหินนี้ไปใส่ที่ก้อนหิน ข้างล่างเมื่อกี้นะ ไป น้องเอามาให้แล้ว นี่ใช่ไหมอ่ะ B กดไปเลย อ๋อ เปิดทาง นี่เนี่ย เรียบร้อย เอ๊ะ อะไรอะ อะไร เอ้า โปรดติดตามตอนต่อไป โอ้ ค้างเลย <laughs> ค้างเลย เอ๊ะ อยากรู้เรื่องต่อไปต้องไปเกมเต็มของ DARWAKE ซะแล้วนะคะ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ